อาหรับนิวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กได้รับอนุญาตให้โพกหัวและไว้หนวดเคราได้ ขณะที่อยู่ในเครื่องแบบเพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อทางศาสนาของพวกเขา ขอเรียกร้องมาตรการจากเจ้าหน้าที่มุสลิมและซิก ตำรวจซิกในนิวยอร์กขอเรียกร้องดังกล่าว ขณะนี้ได้สวมใส่ผ้าโพกหัวที่มีสีฟ้าที่เคยถูกจำกัดได้แล้ว ปกติเคยโพกหัวเล็กๆไว้ใต้หมวกตำรวจ ตำรวจมุสลิมและซิกก็จะได้รับอนุญาตให้ไว้เคราได้ ยาวได้ถึงครึ่งนิ้ว หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร แทนความยาวที่เคยอนุญาตคือ หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อไปในปัจจุบัน เรากำลังทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าเราอนุญาตให้ทุกคนในนิวยอร์กซิตี้ที่ต้องการจะนำมาใช้และมีโอกาสที่จะทำงานในกรมตำรวจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะให้โอกาสพวกเขา สื่อสหรัฐรายงานจากคำพูดของข้าราชการเจมส์โอนีลที่พูดในการเปิดรับสมัครของโรงเรียนตำรวจ เราต้องการให้มีความหลากหลายที่เป็นไปได้ และผมคิดว่านี้คือเส้นทางที่ดีและเกิดผลได้จริง นิวยอร์กไทม์ รายงานว่าตำรวจสหรัฐเพียงไม่กี่กองกำลังในเขตเทศบาลในขณะนี้ที่ได้รับอนุญาตไว้เคราและสวมใส่ผ้าโพกหัว รวมทั้งวอชิงตันและพื้นที่ริเวอร์ไซด์แคลิฟอร์เนีย นโยบายแก้ไขคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเดือนถัดมาหลังจากที่ตำรวจมุสลิมยื่นร้องเรียนต่อตำรวจนิวยอร์กในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา เมื่อเขาถูกระงับสำหรับการไว้เคราที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าแต่ตำรวจมาซูดวิทกล่าวว่านโยบายใหม่ที่อนุญาตไว้เครานั้น สั้นเกินไป เขาต้องการที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับอนุญาตไว้เครายาวได้สองนิ้ว ที่มาไทยมุสลิม เจ็ดข้อดีของการไว้หนวดเคราที่หนุ่มๆอาจคาดไม่ถึง หนึ่ง ป้องกันมะเร็งผิวหนังเมื่อไม่นานมานี้มีผลวิจัยในต่างประเทศเผยข้อมูลที่น่าสนใจให้ทราบว่า หนวดเคราช่วยบอกรังสี ยู วี จากแสงอาทิตย์ได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งรังสี ยู วี อันร้อนแรงนี่แหละคือตัวการของมะเร็งผิวหนัง เท่ากับว่ายิ่งไว้หนวดเคราหนาเท่าไหร่ ยิ่งปกป้องผิวได้ดีขึ้น สอง ลดอาการภูมิแพ้ต่างๆ ถ้าคุณเป็นโรคภูมิแพ้ มักมีอาการจามอยู่บ่อยๆ เมื่อเจอฝุ่นละอองขนสัตว์ หรือเกสรดอกไม้ หนวดเคราบนใบหน้าเปรียบเสมือนเครื่องกรองฝุ่นละอองอีกชั้น ที่จะช่วยไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆ สัมผัสผิวโดยตรง สาม ช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ บางคนมองว่าการไว้หนวดเคราจะทำให้ดูหน้าแก่ขึ้น ซึ่งก็คงจริงส่วนหนึ่งแหละ แต่ในขณะเดียวกัน เส้นขนเหล่านี้นี่แหละที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวโดนรังสี ยู วี สาเหตุหนึ่งของการเกิดริ้วรอยบนใบหน้า สี่ ป้องกันไข้หวัดได้ปัญหานี้เมืองร้อนอย่างบ้านเราคงไม่ต้องเจอแน่นอน แต่มาบอกเอาไว้เป็นความรู้ว่าหนวดเคราช่วยป้องกันไม่ให้ผิวสัมผัสกับความเย็นโดยตรง อีกทั้งยังให้ความอบอุ่นกับผิวหน้าได้ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าหนุ่มๆจากเมืองหนาวบางคนถึงเลือกไว้หนวดเครา ห้า ลดอาการอักเสบของผิว รู้ไหมว่าการโกนหนวดโกนเคราบ่อยเกินไปอาจทำให้ผิวหน้ามีอาการอักเสบได้ ผลที่ตามมาก็เช่นอาการระคายเคืองหรือเป็นผื่นแดง แต่ถ้านานๆ คุณจะโกนหนวดเคราสักที รับรองว่าห่างไกลจากอาการผิวหนังอักเสบได้สบาย หก ปราศจากรอยแผลบนใบหน้าเมื่อคุณไม่โกนหนวดเครา เท่ากับว่าเป็นการเลี่ยงบาดแผลที่อาจเกิดจากมีดโกนหนวดได้นั่นเอง ถึงต่อให้โกนหนวดมามากแค่ไหน อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าไม่โกนสักอย่าง ก็ไม่มีรอยแผลบนหน้าแน่นอน เจ็ดช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาติ หนุ่มๆที่ปราศจากหนวดเครา มีโอกาสที่ผิวหน้าจะแห้ง อันเนื่องมาจากสภาพอากาศ และปะทะกับลมได้มากกว่าหนุ่มหน้าหนวดแน่นอน นอกจากนี้ต่อมไขมันของคนไว้เครายังช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากกว่าอีกด้วย เห็นไหมเราว่าข้อดีของการไว้เครานั้นมีเยอะไม่ใช่เล่น ไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างที่หลายคนคิดเลย ขอบคุณข้อมูล เมน เอส เอ็กซ์ พี และที่สำคัญที่สุด การไว้เคราเป็นสุนนะของท่านนบี สอนลั่นลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไว้เคราเนียดว่าปฏิบัติตามสุนนะจะได้รับความดีทั้งโลกนี้และโลกหน้า อัลฮัมดุลิลละฮ์